อังกฤษ เสี่ยงทรุดเศรษฐกิจครั้งใหญ่ซ้ำรอยปี 1976 นักเศรษฐศาสตร์ชั้นนำเตือนผ่านเดอะเทเลกราฟ เผยช่องว่างการคลังอาจสูงถึง 50,000 ล้านปอนด์ ดอกเบี้ยหนี้ทะลุ 101,000 ล้านปอนด์ ขณะที่หนี้สาธารณะพุ่งกว่า 96% ของ GDP ราเชล รีฟ รมต.คลังเตรียมนำเสนองบประมาณท่ามกลางความกังวล อาจต้องขึ้นภาษีเพิ่ม เสี่ยงซ้ำเติมภาวะถดถอย อดีตกรรมการ BOE ชี้พรรคแรงงานกำลังซ้ำรอยวิกฤตที่เคยต้องขอกู้ฉุกเฉินจาก IMF ปี 1976 สหราชอาณาจักรกำลังเผชิญความเสี่ยงที่จะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจซ้ำรอยปี 1976 ซึ่งเคยสร้างความเสียหายอย่างมาก หนี้สินและต้นทุนการกู้ยืมที่พุ่งสูงขึ้น กำลังก่อให้เกิดข้อกังขาต่อแผนงบประมาณของพรรคแรงงาน นักเศรษฐศาสตร์ชั้นนำได้เตือน ตามรายงานของหนังสือพิมพ์เดอะเทเลกราฟ วิกฤตเมื่อเกือบ 50 ปีก่อนทำให้รัฐบาลพรรคแรงงานในขณะนั้น ต้องขอกู้เงินฉุกเฉินจากกองทุนการเงินระหว่างประเทศ IMF หลังจากที่งบขาดดุลและเงินเฟ้อควบคุมไม่ได้ กลายเป็นหนึ่งในวิกฤตครั้งเลวร้ายที่สุดของสหราชอาณาจักรหลังสงครามโลก ซึ่งเงินช่วยเหลือในครั้งนั้นนำไปสู่การตัดงบประมาณอย่างรุนแรง และพรรคแรงงานก็เสียอำนาจในอีกไม่กี่ปีถัดมา และการขณะนี้ราเชล รีฟ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง กำลังเผชิญคำเตือนที่คล้ายกัน โดยมีการคาดการณ์ว่าจะเกิดช่องว่างด้านการคลังมากถึง 50,000 ล้านปอนด์ 68,000 ล้านดอลลาร์ ขณะที่ดอกเบี้ยจากหนี้ของประเทศจะพุ่งทะลุ 111,000 ล้านปอนด์ โดยหนี้สาธารณะขณะนี้สูงกว่า 96% ของ GDP คิดเป็นมูลค่าประมาณ 2.7 ล้านล้านปอนด์ ถือเป็นหนึ่งในภาระหนี้ที่หนักที่สุดในโลกพัฒนาแล้ว จักจิต ชัตทา อดีตผู้อำนวยการสถาบันวิจัยเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ NIESR กล่าวว่า แนวโน้มเศรษฐกิจในขณะนี้อันตรายพอๆกับช่วงเวลาก่อนที่สหราชอาณาจักรจะขอกู้เงินจาก IMF ในปี 1976 พร้อมเตือนว่าอังกฤษอาจประสบปัญหาในการจ่ายเงินบำนาญและสวัสดิการสังคม